ออกมาบอกว่ายังไม่เชื่อที่นางเอกสาวชมพู่อารยาเอฮาเกตไม่ได้เป็นคนโพสต์ข้อความอยากหน้าเหมือนออยลงในทวิตเตอร์ด้วยตัวเองสำหรับสาวอึมออยศรุตาที่ล่าสุดออกอาการเดือดอีกครั้งพร้อมกับตอกกับสาวชมว่าหากขอโทษใครควรจะเอ่ยชื่อก่อนเปิดใจเรื่องฟ้องร้องซึ่งสาวคนนี้ก็บอกว่าขอรอปรึกษาผู้ใหญ่อีกทีหนึ่งค่ะ
ใช่เนี่ยคำนี้ รู้สึกแบบไม่ใช่แค่ มันเป็นเหมือน ตลกเหรอ ก็จริงๆแล้วก็คือไม่อยากที่จะพูดมากอะไรมากมายเพราะว่ามันเหมือนแบบพูดซ้ำๆซากๆอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะน่าเบื่ออะไรเงี้ยค่ะคือเรื่องฟ้องร้องเนี่ยเป็นเรื่องของผู้ใหญ่นะคะแล้วก็ทางบ้านเห็นสมควรมากกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าฟ้องไม่ฟ้องเนี่ยเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวดูก่อนอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่า ใช่เนี่ยคำนี้รู้สึกแบบไม่ใช่แค่ มันเป็นเหมือนตลกเหรอสนุกเหรอการที่แบบเอาหน้าเรามาล้อเล่นอะไรอย่างเงี้ยถ้าบอกว่าเป็นเพื่อนทำไมต้องเอ่ยชื่อเราก็ใช้ชื่อคนอื่นสิทำไมต้องใช้ชื่อออยด้วยแล้วคือออยไปทำอะไรให้เขาคือมันไม่ใช่เรื่องที่แบบสนุกเหรอตีสี่เธอไม่หลับไม่นอนมานั่งทวิตทำไมอะไรอย่างเงี้ย ทำอะไรก็รู้อยู่แก่ตัวนะคะรู้อยู่แก่ใจว่าทำหรือไม่ทำแล้วก็คนที่ทำเนี่ย ก็เพิ่งได้รู้ว่ามีคนบอกนะคะคือเหมือนพยายามจะฝากหลายๆฝ่ายมาขอโทษอะไรอย่างเงี้ยคือก็ไม่รู้ว่าเล่นอะไรกันคือสนุกมากเลยเหรอกับการที่แบบเอาชื่อเสียงคนอื่นหรือเกียรติยศของคนอื่นมานั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยในระบบ Twitter คน follow เป็น 70,000 80,000 คนทำอย่างนี้คือถือว่ามันแบบไม่ใช่เรื่องที่แบบน่าชื่นชมหรือน่ายินดีอะไรเงี้ยก็โหสิกรรมไปแล้วทำไมถึงต้องมาทวิสล่ะทำไมถึงไม่จบล่ะก็ใครกันแน่ที่บอกว่าจบ
อ่ะแล้วรู้สึกยังไงที่เขาขอโทษแต่ว่าไม่ได้พูดชื่อออย
ก็ทำไมถึงไม่ขอโทษชื่อทำไมทวิสยังพูดได้เลยเป็นออยศรุตาอะไรเงี้ยทำไมขอโทษถึงจะพูดชื่อไม่ได้ ก็มีปรึกษานะคะแต่คือเบอร์มีอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันก็คือง่ายๆเลยอะไรเงี้ยนะคะมีตอนแรกคือกะจะแบบโทรแต่คิดว่าตอนโทรไปเราไม่รู้ว่าเขาจะมาไม้ไหนอีกอะไม่รู้จะมาพูดกับสื่อว่ายังไงจะพูดความจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย ไม่หรอกมันไม่ได้โกรธแต่ว่าเขาสนุกอะ คือสิ่งที่ได้ยินมาคือสนุกแล้วแบบเฮ้ยหน้าเหมือนคือไม่ใช่หน้าเหมือนจริงๆคือเป็นหน้าอื่นด้วยมีคำอื่นมาอีกอะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้สึกว่าตลกเหรอสนุกเหรออะไรอย่างเงี้ยถ้าทำสนุกจะได้ทำบ้าง
ด้านแจ็คณัฐวัฒน์อยู่แก้วผู้ที่ออกมายอมรับว่าคือบุคคลที่โพสต์ข้อความในทวิตเตอร์ของนางเอกสาวชมพู่อารยาได้ออกมาปรากฏตัวและเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวค่ะซึ่งเขาก็ยอมรับว่าได้สนิทสนมกับผู้จัดการส่วนตัวของนางเอกสาวคนนี้เป็นอย่างดีและก็ชอบแกล้งกันด้วยการเปลี่ยน status BB ซึ่งเหตุการณ์ในวันนั้นผู้จัดการส่วนตัวของนางเอกสาวชมพู่อารยาได้ลืมโทรศัพท์ไว้จึงหยิบโทรศัพท์มาแกล้งสนุกๆด้วยการพิมพ์ข้อความดังกล่าวซึ่งไม่รู้ว่าเป็น account ของนางเอกสาวชมพู่อารยาค่ะโดยเรื่องนี้เขาได้กล่าวขอโทษทั้งออยศรุตาและก็ชมพู่อารยาที่ทำไปโดยพลการและเพราะความสนุกสนานทำให้ทุกคนต้องเดือดร้อนในตอนนี้ค่ะซึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นออยศรุตาอยู่ในขั้นตัดสินใจว่าจะฟ้องร้องหรือไม่งานนี้ผู้โพสต์ข้อความอย่างแจ็คณัฐวัฒน์ก็เปิดเผยว่าถ้าเกิดเรื่องฟ้องร้องจริงๆก็คงจะยอมรับผิดทุกเรื่องและครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนอย่างหนึ่งในเรื่องของเทคโนโลยีที่ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้ค่ะ